กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องวอลเลย์บอลนะฮะก็ จะมาพูดถึงสโมสรวอลเลย์บอล หญิงไทยนะกับวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นนะ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ เราต้องพัฒนาสโมสรอย่างไรนะจึงจะได้นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติออกมาที่มีคุณภาพ ให้ไปอยู่ใน ระดับเราสามารถที่จะชนะทีมยุโรปได้มากขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงนะเราก็ต้องมาพัฒนา นี่นะครับมาพัฒนาลีกของเราเนี่ยลีกไทยนี่นะครับ สโมสรวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นอาจหมายถึงหลายสิ่งนะครับขึ้นอยู่กับบริบท แต่โดยทั่วไป สามารถตีความได้ว่าสโมสรวอลเลย์บอลหญิงในประเทศไทย เป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงที่แข่งขันภายในประเทศเช่น วอลเลย์บอล ไทย แลนด์ลีก หรือ DY ลีก DIY นะลีกนะ อย่างสโมสรที่ มีของเราก็มีสโมสรไม่เยอะนะ แตกต่างกับญี่ปุ่นเยอะนะ ถ้าเราจะพัฒนาไปให้ทันเขาเนี่ย เราต้องมีดิวิชั่น1ลีก1ลีก2ลีก3ลีก4นะของเรามีอยู่ลีกเดียวนะ ของเรามีอยู่ลีกเดียวนะฮะตรงนี้เราถือว่าเรายังห่างชั้นอยู่มากนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับปรุงนะ อันนะครับก็ชื่อสโมสร ชั้นนำนะฮะก็ มีสุพรีมชลบุรีอีเทคนะฮะ ชื่อบริษัทสุพรีมชลบุรีนะฮะ เป็นทีมแชมป์ลีกหลายสมัยมีนักกีฬาระดับชาติ หลายคนลงเล่นนะนักกีฬาระดับชาตินี้ก็แบ่งๆกันไปนะตามทีมต่างๆนะ แล้วก็มีทีมนครราชสีมา ดีกรี ยูไนเต็ดนะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคอีสาน สังกัดองค์กรนะฮะ ทีมแกร่งจากภาคอีสาน มีฐานแฟนคลับมากนะ แล้วก็ยังมีทีมขอนแก่นอะไรนี้เข้ามานะแต่ก็ยังไม่ ถึงนะฮะ แล้วก็มีทีมขอนแก่น ไดโนซอสเนี่ยคือเป็นทีมของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองก็ ถือว่ากำลังมานะอาจจะมาแรงก็ได้นะ ทีมใหม่ที่มาแรงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและก็เอกชน ทีมบางปู โอท็อปสมุทรปราการนี่โอท็อปก็บอกแล้วนะนะ ต้องมีโอท็อปเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเลยมาขอชื่อโอท็อปเข้าไปด้วยของจังหวัดสมุทรปราการนะ เป็นทีมระดับกลางที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ ของเราก็มีทีมที่ได้แชมป์หลายสมัยก็คือทีมสุพรีมนะ ทีมแกร่งจากภาคอีสานก็คือนครราชสีมา แล้วก็ทีมมาใหม่ก็คือทีมขอนแก่นนะ ทีมระดับกลางก็คือทีมบางปรูนี่นะ ทีนี้ 3BB นนทบุรีเนี่ยบริษัท 3BB นะ ทีมเก่าแก่ที่เคยประสบความสำเร็จสูง เราก็จะเห็นได้จากบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะ และก็น้องๆอีก หลายท่านนะที่ เดินตามมานะครับ แล้วก็มีทีม iMobile ขอนแก่นนะขอนแก่นมี2ทีมเลยนะบริษัท iMobile เดิมนะปัจจุบัน เปลี่ยนชื่อเป็นขอนแก่น ไดโนมอสนะ แล้วก็ ทีมชาติไทยเนี่ย ไม่ใช่ สโมสรนะ แต่อาจสับสนด้วยนะบางครั้งผู้คนอาจสับสนระหว่างสโมสรกับทีมชาตินะ ทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงชาติไทยเนี่ยก็คือทีมที่แข่งขันในระดับนานาชาตินะครับเช่น เอเชียนเกม ชิงแชมป์เอเชีย เวิลด์กรังปรีเดิมเนชั่นลีก VNL นะ แล้วก็โอลิมปิกถ้าเกิดว่าเราผ่านเข้าไปเราก็ยังไม่ได้เข้าไปเรา ก็ได้เข้าไป แค่ รอบ คัดเลือกนะก็ยังดีนะที่เขาให้เข้าไปคัดเลือกมีสิทธิ์ได้เข้าไปคัดเลือกนะ <laughs> ก็เป็น ทีมชาติ ที่มีชื่อเล่นนะของไทยมีชื่อเล่นว่าชบาแก้ว อันดับ2หรือสาวไทยโดยมีนักกีฬา ในอดีตนะที่มีชื่อเสียงนะ ปลื้มจิตทินขาววิลาวัน ศรีพิจิตรหัตถยาบำรุงสุขปิยนุช แป้นน้อย คารินเดราคุสเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะ ก็ในการแข่งขันและลีกสำคัญในประเทศไทยนี่นะ ไทยก็มีลีกที่แข่งขันก็คือไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีกนะเป็นลีกสูงสุดนะ DIY League นะ ก็คือ U Volleyball League นะ ลีกใหม่ เริ่มเมื่อปี 2023 นะ กีฬามหาวิทยาลัยชิงแชมป์ อินดอร์เกมซีเกมนะฮะ สถานะในปัจจุบันนี้นะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากนะเราก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะจัดการแข่งขัน ระดับโลกได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะแล้วก็มาถึงปีนี้เราก็ได้ รับเกียรติในการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์ หญิงโลกนะฮะ ก็ถือว่าไทยก็มาเต็มนะต่อไปไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬา ในหลายๆอย่างในประเทศไทยนะระดับโลกนะครับเพราะว่าประเทศไทยมีความเหมาะสม หลายด้านซึ่งได้เปรียบยุโรปนะได้เปรียบอเมริกาแล้วก็ได้เปรียบทางด้าน คือมีจุดแข็งนะเนี่ยคือ ทางญี่ปุ่นทางจีนทางไหนเรามีจุดแข็งคือว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่านะ การเดินทางมาก็สะดวกความปลอดภัยอะไรนี่ก็ครบนะ ครับหลายๆคนก็อยากจะเดินทางมารวมทั้งนักกีฬาก็อยากจะมาเล่นที่ประเทศไทยนะเพราะว่าเขาเล่นลีกในยุโรปลีกแล้วเนี่ย ก็น่าจะ เครียดพอสมควรนะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศมาประเทศไทยบ้างปีละครั้งอะไรอย่างนี้ก็ มันก็เป็นการได้มาท่องเที่ยวไปในตัวนะมาทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ได้มาเล่นด้วยอะไรเงี้ย ให้เปิดหูเปิดตาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาเป็น ค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายสโมสรวอลเลย์บอลหญิงไทยนี่นะครับ ค่าใช้จ่ายสโมสรวอลเลย์บอลหญิงในประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ เช่นระดับทีม ลีกสูงสุดหรือลีกล่างนะ แหล่งทุนที่สนับสนุนก็ เป็นพื้นฐานนะเอกชนภาครัฐหรือมหาวิทยาลัยจำนวนนักกีฬา และเป้าหมายของทีมนะการแข่งขันในประเทศหรือส่งไปแข่งขัน ในต่างประเทศนะ อันนี้เราก็จะมาประมาณค่าตัวนักกีฬานะค่าจ้างนักกีฬา และทีมงานมีทีมงานด้วยนะครับ ตำแหน่ง นักกีฬาตัวหลักก็คือทีมชาตินั่นเองนะก็ประมาณ 80,000 ถึง 200,000 บาทนะ ขึ้นอยู่กับ ระดับชื่อและก็การมีชื่อเสียงนะ นักกีฬาระดับกลางก็คือประมาณว่าเป็นตัวสำรองหรือดาวรุ่งไปประมาณนี้นะก็ 30,000 ถึง 60,000 นะ ทีนี้ก็มาเป็นนักกีฬาเยาวชน ใหม่นะ นักกีฬาเยาวชนใหม่ก็ 10,000 ถึง 25,000 เนี่ยก็ประมาณนี้นะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะก็ 80,000 ถึง 150,000 นะ นี่เป็นผู้ฝึกสอนระดับทีมชาตินะ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนี่ก็ 30,000 ถึง 60,000 นะ นักกายภาพบำบัดก็ 30,000 ถึง 50,000 โอ้โหธรรมดานะ ตำแหน่งนี้มาแอบอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานนะนักกายภาพบำบัดนี่นะ ทีมงานเทคนิคและวิเคราะห์เกม 20,000 ถึง 40,000 บางทีมอาจจะไม่มีนะ รวมค่าใช้จ่ายประมาณ 12 ถึง 16 คน ทีมงาน 5-7 คนนี้ก็ ประมาณ 300,000 ถึง 800,000 บาทต่อเดือนนะก็ คิดเป็น 3.6 ล้านหรือ 9.6 ล้านบาทต่อปีนะ ทีนี้ก็มีค่าเดินทางค่าที่พักนะการเดินทางนี่ แต่ละแมตช์นะ ก็มีอะไรบ้างนะมีรถตู้มีเครื่องบินมีรถไฟ มีรถบัสนะ แล้วก็ที่พักที่อาหารระหว่างการแข่งขัน ค่าเดินทางไปฝึกซ้อมต่างจังหวัด หรือแคมป์เก็บตัวนี่ก็ประมาณ 500,000 ถึง 1,500,000 บาทต่อปีนะ ทีนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์และการแต่งกายนะชุด แข่งเย้าเยือนชุดซ้อมนะลูกบอลตาข่ายอุปกรณ์ แล้วก็อุปกรณ์ฟื้นฟูร่างกายนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 800,000 บาทต่อปีนะ ทีนี้ก็เป็นสถานที่ฝึกนะค่าเช่าสนาม หากไม่มีสนามเป็นของตัวเองค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าบำรุงรักษา ระบบเสียงนะจออะไรพวกนี้นะสำหรับเกมวิเคราะห์นะก็ต้องเวลาเราทำ present กันเนี่ย ต้องมีจอ LED นะฮะขนาดใหญ่เป็นโปรเจคเตอร์นะก็งบประมาณ 200,000 ถึง 600,000 บาทต่อปีนะ ทีนี้การแพทย์และการฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ย ก็ค่าใช้จ่ายค่าตรวจร่างกายประจำปีนะ ค่าทำฟิสิโอ บำบัดคือนวดนะหรือกายภาพนั่นเองนะ แล้วก็ อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บ สนับเข่า เทปนะก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 500,000 บาทต่อปีนะ ค่าธรรมเนียมการแข่งขันนะค่าสมัครลีกบางลีก อาจมีค่าสมัครนะ ค่าผู้ตัดสินนะค่าบริหารจัดการการแข่งขัน หากเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 300,000 บาทต่อปี นะ ทีนี้ก็มาเป็นการตลาดและการประชาสัมพันธ์นะการถ่ายทำวิดีโอ การทำโปรโมทนะการจัดกิจกรรมแฟนคลับนะ โฆษณาในโซเชียลนี่ก็ประมาณ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อปีนะ ทีม รวมค่าใช้จ่ายนะก็ประมาณระดับทีมนะทีมชั้นนำสุพรีมนครราชสีมาเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายตลอดทั้งปีก็ 8-15 ล้านบาทนะ ทีมระดับกลางบางปูขอนแก่นนี่ประมาณ 4-7 ล้านบาทต่อปีนะ ทีมใหม่หรือทีมมหาลัย 2-4 ล้านบาทเนี่ย เรามองเห็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ น่าจะรู้แล้วว่าแชมป์จะเป็นของใครนะ เพราะว่าทีมยุโรปเป็นทีมญี่ปุ่นเขาลงทุนเยอะนะ ของเราเนี่ยจะต้องดูว่าอะไรที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไป เราก็ต้องหาวิธีใส่ลงไปก็ประมาณนี้ แหล่งทุนสนับสนุนนะสปอนเซอร์ เอกชนนะเช่น 3BB Supreme AIS iMobile นี่นะ ภาครัฐก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือระดับจังหวัดนะ แล้วก็มหาวิทยาลัยหรือองค์กรการศึกษาแฟนคลับและกิจกรรมร่วมระดมทุน นะครับนี่ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างทีมสุพรีมชลบุรีอีเทคเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่มีงบประมาณสูงที่สุด มีสปอนเซอร์หลักจากเอกชนนะ ลงทุนทั้งด้านกีฬา ผู้ฝึกสอนต่างชาติระบบ ฟื้นฟู คาดว่าใช้เงินประมาณ10ล้านบาทต่อปีขึ้นไปนี่นะ ทีนี้ถ้าเราจะมาพัฒนา ทีมให้มีมากขึ้นเนี่ย นะสำหรับที่ นักแข่งขันเราจะมาแข่งกันเนี่ยนะเราจะตัดตัวเป็นทีมชาติเนี่ย ก็คงจะมองเห็นนะทีนี้เรามาดูสโมสรวอลเลย์บอลญี่ปุ่นบ้างนะ ก็คือสโมสรญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในการพัฒนานะและมีโครงสร้างเป็นระดับมืออาชีพ มากในระดับเอเชียโดยเฉพาะ ในลีกสูงสุดอย่างเช่น V League Division 1เนี่ยเขามี Division 1นะฮะ ซึ่งใน ความนิยาม ซึ่งได้รับความนิยมประธานอภัย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งใน ญี่ปุ่นและระดับนานาชาติเนี่ย ด้าน นะครับทีนี้เราก็มาดู ตารางนะ มี สูงสุดก็คือลีกดิวิชั่น1มี12ทีมนะ รองลงมาก็คือ V League Division 2นะมี12ทีมเหมือนกัน มี รองสุดท้าย V League Division 3หรือ V3 นะคือ V1 V2 V3 นะ หลายทีมและมักเป็นทีมเยาวชนหรือภูมิภาค นี่ฮะของเราเนี่ย ยังไม่มีนะฮะ ถ้ามีก็ยังไม่เป็นทางการนะของเราต้องมี ลีก2และก็ลีก3เนี่ยนะฮะ ให้เท่าๆเขาก่อนนะจัดงบประมาณน้อยๆไปก็ได้นะ ของเราก็มีบอลระดับภูมิภาคเหมือนกันนะ แต่ยังไม่เป็นลีกเนี่ยยังไม่มีอะไรยังเป็นทางการนะ ทีนี้สโมสรนี่นะ สโมสรของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเยอะเลยนะ อย่างเช่นสโมสร ฟูกุโอกะนี่นะ โทยามะนี่นะ ไซ ตามะ โกเบโอซาก้าเนี่ย โอคายามะเนี่ย แล้วก็โอซาก้า ทีมพวกนี้ก็ นะครับเป็นทีม อย่างทีม คาวาซากินี่นะฮะ เป็น ทีมแชมป์เก่า V1 นะ ปี 2023 นะ มีนักกีฬาทีมชาติหลายคนนะ ทีมยานางิวาริเนี่ย นะเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในญี่ปุ่นในรอบ 10 ปีนะที่ผ่านมา คว้าแชมป์หลายสมัย ฟุกุโอกะเนี่ยทีมจากภาคตะวัน ตกของญี่ปุ่น โทยามะเนี่ย ทีมเล็กแต่ได้รับความนิยมจากแฟนคลับสูงนะ ไซตามะเนี่ยมีนักกีฬาต่างชาติ เช่นจากบราซิลโดมินิกันนะ โกเบโอซาก้า ทีมเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะ แล้วก็ทีม โอคายามะนะ เป็นทีมที่เน้นพัฒนานักกีฬา ญี่ปุ่นรุ่นใหม่ ทีมโอซาก้า เป็นทีม ที่แกร่งมาอย่างยาวนานนะ อันนี้เราก็จะเห็นว่าชัดเจนเลยนะ ของเราเนี่ยจะต้องเดินตามอย่างไรนะ ถ้าเราเอา ญี่ปุ่นมาเป็น แบบเป็นโมเดิร์นเนี่ย นักกีฬาต่างชาติในลีกญี่ปุ่นนะลีกญี่ปุ่นเนี่ย ก็มี จ้างประเทศไทยเข้าไปก็มีนะ นิยมจ้างจากบราซิลโดมินิกันจีนเกาหลีใต้ไทยและก็คาซัคสถานเนี่ยนะ ครับนี่ก็คือ ประมาณและเรามาดูค่าตัวนะ ค่าตัวของนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่นก็ประมาณ5 ล้านถึง12 ล้านนะฮะ แปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณเอาว่าเป็นเงินไทยดีกว่านะ1 ถึง 2 1.2 ถึง 3 ล้านบาทนะแตกต่างกันกับของไทยเนี่ย โอ้โหนะฮะ 3-4 เท่าเลยนะ นักกีฬาดาวรุ่งนี้ก็ประมาณ 500,000 ถึง 1,200,000 นะนักกีฬา ต่างชาติระดับกลางเนี่ย2 ล้านถึง3 ล้าน 7นะ นักกีฬาต่างชาติ ระดับสตาร์คือระดับดาวเนี่ย 3.7 ล้านถึง 6 ล้านเนี่ยนะฮะ ไทยน่าจะไปเล่นอยู่ในระดับนี้เยอะนะฮะ6 ล้าน 5 ล้านเนี่ย นะฮะ3 ล้านขึ้นนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ความนิยมและการถ่ายทอดนะวอลเลย์บอลหญิงได้รับความนิยมสูงในญี่ปุ่นนะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดมีแฟนคลับ ที่ติดขอบสนามประมาณ 5,000 ถึง 8,000 มีการจัดกิจกรรมแฟนคลับแล้วก็ ขายสินค้าทางลิขสิทธิ์นะฮะ ทำไมญี่ปุ่นถึงสนใจ สำหรับนักกีฬาไทยนะ เป็นระบบฝึกซ้อมทันสมัย เน้นเทคนิควินัยและการวิเคราะห์เกมนะฮะ สภาพแวดล้อมปลอดภัยเหมาะสำหรับนักกีฬาหญิง รายได้ดีกว่าในไทย แม้นทีมเล็กก็ ใช้ค่าจ้างสูงกว่า ลีกไทยโอกาสพัฒนาฝีมือ ได้แข่งขัน กับนักกีฬาชั้นนำของโลกนะ ทีนี้ความรู้ ข้อควรรู้หากนักกีฬาไทยจะย้ายไปเล่นในญี่ปุ่นเนี่ย ต้องมี วีซ่าทำงานนะสปอร์ตวีซ่า ต้องผ่านการคัดเลือกจากทีม มักมีช่วงทดสอบ 1-2 สัปดาห์ ต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มงวด ภาษาญี่ปุ่นไม่จำเป็นนะ แต่ช่วยได้มากในการสื่อสารนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ของเราจะพัฒนาไปก็เนี่ยเราต้องพัฒนาไปประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาด ข่าวสารนะฮะจากกีฬานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ